คุณครูก็เลย
ครูเป็นอะไรนะคะครูเป็น
ต้องแบบ ใช่พอดีว่าวันนี้เขามีภารกิจกันเจ้าหน้าที่ก็มีภารกิจ แต่คุณครูต้องดูทุกห้องเลยว่าคุณครูเขาเข้าไหมยัง ห้องนี้คุณครูยังไม่เข้าแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงไม่เกิน5 นาทีเดี๋ยวคุณครูจะเปิดให้ดูคุณครูต้องเปิดบันทึกวิดีโออ่ะ บันทึก
ยิ้มแย้มยิ้มใหญ่
โอเค เดี๋ยวเราเตรียมบันทึกการอ่านไว้ดูด้วยนะ
ครูคะมีกี่ตอนคะครูรามเกียรติ์
ไว้เขียน เดี๋ยวคุณครูจะให้ดูรามเกียรติ์ทุกทีเราดู7 ตอนใช่ไหมวันก่อนเราดูไปถึงตอนที่14วันนี้เราจะดูไปต่อตอนที่15เนาะแล้วก็จะดูว่า เราจะได้สักกี่ตอนนะครับโอเคคุณครูเชิญ
หนูได้แค่ตอนเดียวค่ะครู
อะไรนะ
หนูจำได้ แค่ตอนเดียวค่ะอย่างน้อย
เวลาจดบันทึกการอ่านลงไปเนี่ยให้จด
ครูทรพีทรพาครูแดงเคยสอนแล้ว
กำเนิดหนุมานเนาะตอนนี้
โอ้ไม่ใช่นางมณโฑเหรอคะครูนางสีดาครู
ไม่เลยตอนนี้ยังกำเนิดหนุมาน กำเนิดนางสีดาแล้วไงรอบที่แล้ว
มาช็อปกันที่ Shopee
วันนี้ถึง 12 ธันวาคมนี้
แป๊บนึงนะครับ
Love Shopping โหลด Shopee
ตอนนี้ทุกคนปิดไมค์นะ
หนุมาน กล่าวถึงนางสวาหะที่ยืนตีนเดียวเหนี่ยวกินรมอยู่ที่เชิงเขาจักรวาลมานานนับปี
กฎระเบียบของเรายังเหมือนเดิมใครมีคำถามอะไรก็รอถาม
ในเมื่อพระนารายณ์จะต้องอวตารลงไปเกิดเป็นมนุษย์ก็คงต้องส่งผู้ช่วยไปเป็นทหารคอยรับใช้เพิ่มอีกหนึ่งแล้วล่ะ พระพายเจ้าจงเอาเทพอาวุธของข้าทั้งคาถาตรีเพชรและจักรแก้วซัดเข้าไปในปากของนางสวาหะซะ แล้วนางก็จะตั้งครรภ์ให้กำเนิดวานรเผือกที่มีฤทธิ์มากมายนามว่าหนุมาน
พระเจ้าค่ะ อีกไม่นานนักเจ้าก็จะพ้นคำสาปแล้วล่ะ
เวลาผ่านไป30 เดือน ณ บัดนี้ เฮ้ยค่อยยังชั่ว <laughs> กราบคารวะท่านพ่อท่านแม่
ลุกขึ้นเถอะลูก
ลุกขึ้นเถอะลูก
พ่อเขาตั้งชื่อตามเทวองค์การว่าหนุมาน
หนุมานลูกแม่ แม่ดีใจจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก้อนหินเคลื่อนไหวได้
บังอาจเด็ดผลไม้ต้องห้ามกินนะ
จะโอ้ย
เฮ้ย ขามันติด
มาตรงที่ข้า โอ้ยโอ้ยเสียฟอร์มเล็กน้อย
ห้ามของข้า และยังทำร้ายผู้เฝ้าสวนของข้าอีก
อุ้ยเจ้าแม่อุมาเทวี ข้าผู้น้อยไม่ทราบว่าที่นี่คือสวนของท่านเจ้าแม่อุมาเทวีข้าน้อยผิดไปแล้ว
จะเป็นวานรที่มีจิตสำนึกดีแต่ถ้าทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษข้าขอให้กำลังของเจ้าลดลงครึ่งหนึ่งแต่เมื่อเจอพระนารายณ์ที่อวตาร ลงมาเกิดขอแค่เพียงให้ท่านลูบหัวเจ้ากำลังทั้งหมดก็จะกลับคืนมาเช่นเดิม
หลังจากนั้นหนุมานจึงเดินทางต่อไปจนถึงป่าใหญ่ เขตนครขีดขิน เวลานั้นพาลีและสุครีพได้เหาะขึ้นไปเฝ้าพระอิศวรที่เขาไกรลาสเป็นเวลาเดียวกับที่อสูรตะไลกาดบุกรุกเข้ามาในเขตแห่งนครขีดขิน
โน่นไงโน่นไงมีอสูรประหลาดเข้ามาแล้วว่า ปล่อยนะเจ้าสัตว์ประหลาดปล่อยปล่อย พวกเรา
เฮ้ย หยุดเข่นฆ่าผู้อื่นได้แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดน่าเกลียด
เฮ้ยจะเป็นใครบังอาจมาขวางกันนักเลงโอท็อปประจำหมู่บ้านอยากตายไง
ข้าคือหนุมานโอรสแห่งพระพายเจ้าแห่งลมยังไงเล่า ยา ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือดผลัดกันรุกรับอย่างสูสี แต่เมื่อสู้กันได้ระยะหนึ่งหนุมานซึ่งถูกสาปให้พละกำลังลดลงครึ่งหนึ่งก็เริ่มที่จะอ่อนล้า
เฮ้ย
หยุดนะเจ้าอสูร
ใครอีกล่ะทีนี้
เจ้าบังอาจข้ามถิ่นอารวาสถึงถิ่นข้าเชียวแล้วเนี่ย
ฮะให้ข้าจัดการมันเองท่านพี่
โอ้โหเข้ามาเลยสุครีพ
ตายซะ
ลองดูหางมหาปลายของข้ามั้ง อ่อนหัดซะจริง
ไม่มีทางหรอกนะไม่มีทาง ตายสนิทไม่มีสิทธิ์ส่ายหน้า
เจ้าวานรเผือกเป็นยังไงบ้าง
อาการหนักมากต้องรีบนำตัวไปรักษาที่เมืองด่วนเลยนะท่านพี่
หนุมานลูก
ฮะเจ้าลิงตัวนี้เป็นลูกพระพายเหรอเนี่ย
ใช่แล้วเป็นลูกของข้ากับนางสวาหะพี่สาวของท่านทั้งสองไงล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเจ้าวานรนี่ก็คือหลานแท้ๆของพวกเราน่ะสิ
ใช่หนุมานเป็นหลานแท้ๆของพวกท่านฟ้าลิขิตแท้ๆที่ทำให้พวกท่านได้พบเจอกันโดยบังเอิญ
หนุมานหลานนะได้เจอกันยังไม่ทันพูดคุยก็จะตายจากกันเสียละ
รีบพาไปยังเทวสถานในเมืองเพื่อทำพิธีขอชีวิตจากเทพเจ้าก่อนเถอะ
โอม พระอิศวร บัดนี้หนุมานอันเป็นเทพศาสตราวุธได้รับอันตรายแทบสิ้นชีวิตทั้งที่ยังไม่ทันได้รับภารกิจอันยิ่งใหญ่เลยพระเจ้าค่ะ
<laughs> ไม่ต้องกลัวข้าไม่ยอมให้หนุมานต้องตายหรอกข้าจะทำให้หนุมานมีอิทธิฤทธิ์และแข็งแกร่งมากขึ้นด้วย ลุกขึ้นเถิดหนุมาน โอ้ยบาดแผลเราหายสนิทแล้ว
โอ้ หนุมานลูกพ่อ
ข้าขอให้พรเจ้าเมื่อถูกใครฆ่าตายเพียงถูกลมพัดผ่านก็จงฟื้นคืนชีพขึ้นมาให้สมกับที่เป็นลูกของเจ้าแห่งลมไงล่ะและนี่คือตรีเพชรอาวุธวิเศษประจำกายของเจ้าหนุมานเอาล่ะข้าขอฝากหนุมานให้เป็นทหารเอกรับใช้ท่านพญาพาลีและสุครีพพวกท่านเห็นเป็นประการใด
ด้วยความยินดีพระเจ้าค่ะ
นับแต่นั้นมาหนุมานก็อยู่รับใช้พญาพาลีและสุครีพตลอดมา
ลาซาด้า12จัดหนักส่งท้ายปี แจกส่วนลด6ต่อที่ห้ามพลาดและไม่ควรพลาดนำมาด้วยสินค้าลดแรงตามด้วยคูปองส่งฟรีทั่วไทยปัง และอย่าลืมเข้าไปเก็บคูปองส่วนลดจากทั้ง
ตอนทรพีวัดรอยเท้าณป่าใหญ่แห่งหนึ่ง
มีใครจะถามอะไรครับ
ครูสนะคะ หนูขอถามนิดนึงนะคะครูพอดีหนูยังจดไม่เสร็จอะค่ะ
จดอะไรอ่ะ
ก็คือหนูขอถามว่าใครสั่งให้ ใคร อย่างโยนใส่ปาก
เอาอะไรนะ
นางสว ค่ะครูเอาบางอย่างโยนใส่ปากนางสวาหาค่ะครู
เมื่อกี้เขาบอกไหมอ่ะ
เอ่ม ไอ้นั่นนะคะครู
เด็กๆต้องจำรายละเอียดนะเด็กต้องจำรายละเอียดให้ได้เพราะคุณครูเนี่ยดูหลายตอนแล้วคุณครูก็จำสับสนมาด้วยบางตอนเนี่ยเดี๋ยวคุณครู ตอบให้ไม่ถูกเนาะโอเคไม่เป็นไรถ้าตอนนี้ไม่บันทึกไม่ค่อยได้ก็เดี๋ยวเลือกตอนใหม่เพราะวันนี้ให้ดูอีกหลาย ตอนเลยนะครับโอเคปิดไมค์
มีควายเผือกตัวใหญ่ชื่อทรพา มันมีบริ วารเป็นนาง ควายป่าลาด บังอาจนัก จะสาปจะลงไปเกิด เป็นควายเผือก เมื่อมีลูก
กูไม่ต้อง ควายเท่านั้น
พี่ฆ่าลูกทำไม
ข้าจะไม่ต้องฆ่าลูกตัวผู้ทุกตัวเพื่อจะไม่ให้มันโตขึ้นมาสังหารข้าตามคำสาปขององค์อิศวร
ลูกของเราถ้าเกิดเป็นตัวผู้แล้วก็ท่านพี่ทรพาต้องฆ่าตายเหมือนตัวอื่นๆแน่
ด้วยเหตุนี้นางควายมิลกาสอนจึงปลีกตัวออกจากกลุ่มเพื่อให้กำเนิดลูกในถ้ำแห่ง
แม่ขอตั้งชื่อให้ลูกว่าทรพีนะ ข้าแต่เทวดาเจ้าป่าเจ้าเขาข้าขอฝากลูกน้อยให้ท่านดูแลด้วยเถิด
ช่างน่าเวทนายิ่งนัก พวกข้าเทวดาประจำป่าเขาที่นี่จะช่วยดูแลลูกของเจ้าเอง
เทวดาทั้งสามเข้ามาสิงสถิตที่ขาคู่หน้าขาคู่หลังและเขาควายของทรพี ทรพีอาศัยอยู่ในบริเวณนั้นจนเติบใหญ่ มันเที่ยวใช้เขาคู่ขวิดโน่นขวิดนี่ไปเรื่อยอย่างคึกคะนอง ด้วยเหตุผลที่มีเทวดาคุ้มครองในขาทั้งสี่และเขาทั้งคู่ จึงทำให้มันแข็งแกร่งเกินควายธรรมดาสู้กับใครก็ชนะไปหมด
ชนะใครก็ไม่สะใจเท่ากับชนะทรพาพ่อของข้า
ปีแล้วปีเล่าที่ทรพีแอบติดตามฝูงของทรพาและคอยวัดรอยเท้าของผู้เป็นพ่อ
ข้าก็ใหญ่โตเท่ากับเท้าของทรพาผู้เป็นพ่อแล้ว
คนชอบรีเหล็กหรอกมาเร็ว
ท่านทรพา
จะเป็นใคร
ข้าชื่อทรพีเป็นลูกของท่านกับแม่นิลกาสอนข้าวัดรอยเท้าของท่านมานานนับปีเพื่อวันหนึ่งข้าจะมาขอท้าท่านสู้กันให้ตายไปข้างหนึ่ง
ลูกแม่อย่าทำอย่างนั้นนะลูกมันเป็นบาป
เฮ้ยก็ได้ไอ้ลูกเนี่ยละคุณเมื่อเจ้าจะสู้กับข้าเข้ามาเลย
เหลือเกินนะเจ้าควายป่าทรพี
เจ้าจะว่ายังไงข้าไม่สนข้าขอแค่ชนะเจ้าเพื่อไปสู้กับองค์พระอิศวรเท่านั้น
เจ้าบังอาจขนาดไปท้าจอมเทพผู้ยิ่งใหญ่เชียวเหรอฮะ
ทั้งสองฝ่ายต่างปราดเข้าหาและต่อสู้กันอย่างเต็มกำลัง เวลาผ่านไปจนเย็นก็ยังไม่มีทีท่าว่าใครจะชนะ
หยุดก่อนถ้าสู้กันต่อไปต้องตายกันไปข้างหนึ่งนะ เขาว่าค่ำนี้กลับไปสั่งเสียภารกิจของตนเองซะก่อนและพรุ่งนี้เช้าเราจะได้เห็นดีกัน
ได้พรุ่งนี้ข้าจะมาคอยเจ้าอยู่หน้าถ้ำ
พรุ่งนี้ข้าจะไปสู้กับมันภายใน7 วันหากข้าไม่กลับมาเจ้าจงไปดูที่หน้าถ้ำ หากเห็นเป็นเลือดใสก็คงจะเป็นเลือดของพี่เจ้าจงเอาก้อนหินน่ะมาปิดปากถ้ำซะข้าจะได้ไม่อายใครเขา
ข้าจะดำเนินการตามคำสั่งของท่านพี่อย่างเคร่งครัด
เช้าวันรุ่งขึ้นณถ้ำจุดนัดหมาย
เจ้าทรพีเข้ามาตามสัญญาแล้ว วันนี้ไม่เจ้าก็ข้าต้องตายกันไปข้างนึง
แต่คงไม่ใช่ข้าอย่างแน่นอน
เฮ้ย
ทั้งสองฝ่ายสู้กันเต็มกำลังโดยไม่รู้ว่าเวลาได้ล่วงเลยผ่านไป
เฮ้ย โอ๊ยแปลกจริงธรรมดาใครสู้กับเราพลังจะลดหายไปครึ่งหนึ่งแต่เจ้านี่กลับไม่ แสดงว่ามันต้องมีเทวดาคอยปกป้องแน่ๆดีแล้วถ้าอย่างนั้นข้านึกอยู่แล้วเชียวว่าทำไมควายธรรมดาอย่างเจ้าถึงได้สู้กับข้าได้เพียงนี้ ที่แท้ก็มีใครคอยแอบช่วยเจ้านี่เองไม่แน่จริงนี่หว่า
น้อยแน่ทั้งหมดล้วนเป็นฝีมือข้าทั้งสิ้นยังข้าน่ะไม่จำเป็นต้องมีใครคอยช่วยหรอก
ดูเถิดท่านเทวดาผู้ปกป้องเจ้าทรพีมันเป็นควายที่ไม่รู้คุณแถมยังพูดจาโอหังเช่นนี้ แล้วพวกท่านจะทนปกป้องมันต่อไปทำไม
จริงด้วยเจ้าควายเนรคุณ
คราวนี้แกเสร็จฉันแน่
แลกตัวเก่งกับผมหน่อย
เฮ้ยกว่าจะล้มมันได้เลยเอาซะ เหนื่อยเลย ไม่ไหวแล้วนอนพักเอาแรงสักหน่อยดีกว่า เอ๊ะทำไมปากถ้ำถึงได้มืดขนาดนี้ อะไรกันเนี่ยปากถ้ำถูกปิด ต้องเป็นฝีมือไอ้สุครีพแน่ๆน้อยไอ้ทรยศ ที่จะขังเข้าไว้ในถ้ำอย่างนั้นเหรอ อภัยให้ไม่ได้ละ
ณกรุงขีขิน
ไอ้สุครีพ ฮะท่านพี่พาลีท่านจะไม่ตายเหรอเนี่ย
ไอ้น้องทรยศกล้าขังเข้าไว้ในถ้ำหวังจะยึดบัลลังก์ของข้าใช่ไหม
ไม่นะไม่นะท่านพี่ข้าไม่เคยคิดแบบนั้นเลยอะข้าไปดูที่ปากถ้ำเห็นเลือดแดงใสก็คิดว่าท่านพี่เสียชีวิตแล้วข้าก็เลยทำตามคำสั่งของท่านพี่อะ
อย่าเฉยเลือดควายมันจะใสได้ยังไงกันนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปความเป็นพี่น้องของเราเป็นอันขาดกัน
ท่านพี่ท่านเข้าใจผิดแล้วนะ
ใส่หัวไปซะและอย่ามาให้ข้าเห็นหน้าอีกต่อไป
โธ่ท่านพี่
สุครีพร่อนเร่พเนจรไปจนกระทั่งเข้าเขตป่ากล้วยที่หนุมานอาศัยอยู่ อ๋อท่านนาสุครีพ
อ๋อหนุมาน
ท่านนามาทำอะไรที่นี่ขอรับ
คือข้า
แล้วสุครีพก็เล่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ฟัง แล้วท่านนาจะทำอะไรต่อไปหรือขอรับ
ข้าจะต้องบำเพ็ญตบะบำเพ็ญเพียรภาวนาเพื่อสงบจิตใจอยู่ในป่านี้นะ
โอ้ยดีจังเลยที่มีท่านนามาอยู่ที่นี่ด้วยกันณกรุงอโยธยา หลังจากกลับมาจากพิธีอภิเษกสมรสขององค์รามและเจ้าหญิงสีดาแล้ว พระนางไกยเกษีมเหสีองค์รองของท้าวทศรถ ก็ให้องค์ชายพรตไปอยู่ดูแลท้าวกายเกตผู้เป็นตาที่ล้มป่วยณเมืองกายเกต ส่วนพระรามนางสีดาและพระลักษณ์ยังคงอยู่กรุงอโยธยา จนเวลาผ่านไปหลายปี ท้าวทศรถจึงคิดจะสละราชสมบัติให้แก่องค์รามขึ้นครองราชย์แทน ซึ่งเป็นที่ปิติและเห็นชอบโดยทั่วกัน
โอ้องค์รามช่างเหมาะจะเป็นกษัตริย์องค์ต่อไปจริงๆ
และงานเฉลิมฉลองราชาภิเษกจะต้องยิ่งใหญ่แน่ๆ
ใช่
อะไรนะ องค์ชายรามจะได้ขึ้นครองราชย์เหรอ ไม่มีทางซะหรอกฮะ <laughs>
วังชบาของพระนางกายเกสี
เกิดเรื่องใหญ่แล้วเพคะ
ฮะมีเรื่องอะไรเหรอ
ท้าวทศรถจะให้องค์ชายรามขึ้นเป็นกษัตริย์นะสิเพคะ
อ๋อก็ดีสินะเพราะรามเนี่ยมีความเหมาะสมทุกประการ
แหมแต่หม่อมฉันคิดว่าองค์ชายพรตก็เหมาะสมไม่แพ้กันนะเพคะอีกอย่างหนึ่งพระนางจะได้เป็นราชมารดาเพียงหนึ่งเดียวของกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาเลยนะเพคะพระนางน่ะยังมีโอกาสอยู่
แล้วเราต้องทำอย่างไรล่ะ
พระนางลืมไปแล้วเหรอว่าได้เคยช่วยชีวิตท้าวทศรถไว้เมื่อครั้งสู้ศึกกับอสูรปทุทันแล้วท้าวทศรถได้ให้สัญญาอะไรกับพระนางเอาไว้
จริงสิลืมซะสนิทเลย
ค่ำวันนั้นท้าวทศรถทราบว่าพระนางกายเกสีไม่ยอมเสวยอาหารและเก็บตัวอยู่แต่ในห้องบรรทม จึงเสด็จมาที่ประทับของนางทันที
เป็นอะไรไปเหรอกายเกสีปล่อยผมเผ้ายุ่งเหยิงนั่งร่ำไห้เหมือนเสียอกเสียใจ
พระองค์ยังจำครั้งที่ยกทัพไปปราบยักษ์ปทุทันได้ไหมเพคะ ครั้งนั้น สารถีรถม้าศึกของพระองค์ถูกศรปักอกตายพระองค์ก็ถูกลูกศรของศัตรูได้รับบาดเจ็บ หม่อมฉันจึงเข้าไปบังคับรถม้าศึก ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหลไปกับพระองค์ จนสามารถชนะศึก ฆ่าปทุทันได้สำเร็จ แล้วทันทีก็ให้สัญญาว่าจะตอบแทนโดยจะให้ตามที่น้องปรารถนาสองอย่าง
แล้วน้องปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้จงบอกมาเถอะข้าจะให้เจ้าได้ทุกอย่าง
สิ่งที่หม่อมฉันปรารถนาก็คือ ให้ลูกพรตขึ้นครองราชย์แทนราม และให้รามออกบวช เป็นเวลา14 ปีก่อนกลับมาครองเมืองเพคะ
อะไรนะเจ้าบังอาจขอขนาดนี้เชียวเหรอ
ขอให้พระองค์โปรดรักษาคำสัตย์ด้วยเพคะ
นี่เจ้า
ด้วยวาจาสัตย์ที่ท้าวทศรถได้สัญญาไว้จึงต้องทำตามสิ่งที่นางกายเกสีขอ
เจ้า
พระองค์
สัมผัสความอร่อย
ต่อ พระรามออกบวช เมื่อถึงเช้าวันพระราชพิธีทุกคนต่างมารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง
ท้าวทศรถโปรดให้องค์รามเข้าเฝ้าเป็นการเฉพาะพะยะค่ะ
งั้นเหรอ เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย ท่านพ่อมีเรื่องอันใดแล้วพะยะค่ะ
รามลูกพ่อ
รามเอ้ยข้ามีเรื่องจะชี้แจงแทนท่านพ่อของลูกอย่างนี้จ้ะ
แล้วพระนางก็เล่าที่มาของเรื่องราวทั้งหมดให้ฟัง รามฟังแล้วก็ได้แต่นิ่งอึ้งและพินิจพิเคราะห์อย่างสุขุม
เพื่อเป็นการรักษาวาจาสัตย์ของท่านพ่อ ลูกก็ยินดีจะทำตามความประสงค์นั้นพะยะค่ะ
รามลูกพ่อ
โอ้ลูกแม่ จะให้แม่ทนได้ยังไง เมื่อลูกต้องไปทนอยู่ในป่าตั้ง14 ปีน่ะฮะ
ทำไมท่านแม่กายเกสีถึงได้กล้าทำถึงเพียงนี้นะไม่เข้าใจ เลยจริงๆ
ข้าออกบวชน้องก็ขอติดตาม
การใช้ชีวิตในป่านั้นลำบากนักแถมอันตรายรอบด้านน้องอยู่ในวังจะดีกว่านะ
อันว่าสามีภรรยานั้นเป็นคู่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันจะให้สามีไปลำบากแล้วน้องอยู่อย่างสุขสบายได้อย่างไรกัน
เมื่อเป็นความมุ่งมั่นของน้องพี่ก็จะอนุญาตจ้ะ
ขอบพระทัยเพคะ
ถ้าอย่างนั้นข้าขอออกบวชตามท่านพี่ไปด้วยคน จะได้คอยช่วยระวังภัยให้พี่รามและก็พี่สีดาด้วย
ขอบใจมากจ้ะน้องรัก
แล้วทั้งหมดก็ไปเข้าเฝ้าท้าวทศรถเพื่ออำลาเป็นครั้งสุดท้าย
โอ้ นี่จะไปกันหมดทั้งสามคนเลยเหรอโธ่ ลูกพ่อ
ขอให้ท่านพ่อรักษาสุขภาพด้วยลูกไปครบ14 ปีจะรีบกลับมาครองเมืองตามสัญญาพะยะค่ะ
ถ้าไปไม่กลับมาตลอดชั่วชีวิตก็ยิ่งดีลูกพรตของเราจะได้ครองเมืองอยุธยา
ลูกทั้งสามขอกราบลาท่านพ่อพะยะค่ะ
โธ่ ลูกพ่อ
ให้ทหารนำสารไปให้ลูกพรตกลับมาโดยด่วนเพื่อรอเข้าพิธีราชาภิเษกได้เลยเพคะ
จะเสด็จไปที่ใดพะยะค่ะองค์ชาย
ขณะนี้เราถือสมณเพศเป็นพระฤาษีแล้วต่อไปโปรดเรียกเราว่าพระรามเถอะ ท่านสุมันตันช่วยไปส่งเราที่ชายป่าทางใต้แล้วกัน
ทั้งหมดจึงต้องหยุดพักแรม พระรามแอบปลุกนางสีดาและพระรักษ์อย่างเงียบๆ
เราแยกกับท่านสุมันตันตรงนี้ซะดีกว่าจะได้ไม่เป็นภาระอีกต่อไป
โอ้โหนี่พระรามพระลักษณ์และพระนางสีดาหายไปแล้ว ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพระองค์ทั้งสามด้วยเถิด
แล้วสุมันตันก็กลับกรุงอโยธยารายงานให้ท้าวทศรถรับทราบ ท้าวทศรถเมื่อรับทราบข่าวก็ยิ่งทวีความเศร้าโศกมากยิ่งขึ้น
ลูกพ่อ
ท้าวทศรถตรอมใจจนสิ้นพระชนในเวลาต่อมา ทางด้านพระรามพระลักษณ์และสีดาได้ร้อนแรมมาในป่า จนมาถึงแม่น้ำสะโตงซึ่งทั้งลึกและไหลเชี่ยวทั้งสามจึงนั่งพักอยู่ที่ริมฝั่งน้ำนั้น
เอ้ย ลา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 
กล่าวถึงพรานป่ากุขันกับสมุนกำลังล่าสัตว์อยู่บริเวณนั้น ได้ผ่านไปพบเจอกลุ่มพระรามที่นั่งพักอยู่ พรานกุขันจึงอาสาพาทั้งสามลงเรือข้ามแม่น้ำไปอีกฝั่ง และได้พามาที่อาสมของพระฤาษีภารทวาสผู้มีตบะแก่กล้า
องค์รามออกบวชเป็นฤาษีแล้วเนี่ยถ้าเช่นนั้นมาพำนักอยู่ที่นี่เถิด
ที่นี่ยังใกล้กรุงอโยธยานักข้าเกรงว่าเมื่อพรตทราบเรื่องจะติดตามข้าให้กลับไปครองราชย์จึงอยากจะไปให้ไกลกว่านี้อีก
ถ้าเช่นนั้นจงเดินทางต่อไปอีก6 โยชน์จะถึงอาสมของฤาษีสพังดาบทที่นั่นสงบเงียบยิ่งนัก
ทั้งสามจึงเดินทางลงไปทางใต้อีก จนมาถึงอาสมของฤาษีสพังดาบส
โอ้ตั้งแคมป์เอ้ยตั้งอาสมที่นี่เถอะพระราม
ข้าขอไปให้ไกลกว่านี้อีกดีกว่าท่านพอจะแนะนำให้ได้หรือไม่
ถ้าเช่นนั้นก็ต้องลงไว้ทางใต้อีก5 โยชน์จะพบเขาสัตกูฏ ที่นั่นไร้ผู้คนและพืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์เหมาะแก่การตั้งแคมป์เอ้ยตั้งอาสมของท่านเป็นแน่
เราจะสร้างอาสมที่นี่เพื่อบำเพ็ญศีลภาวนา
ส่วนทางด้านองค์ชายพรตเมื่อได้รับสารก็รีบกลับกรุงอโยธยาทันที
ให้ X
โทษท่านพ่อทำไมถึงเป็นแบบนี้
ส่วนองค์รามลักษณ์และพระนางสีดาได้เข้าบวชเป็นฤาษีแล้วพะยะค่ะ
อะไรกันเนี่ยข้างง